กำลังจะออก
จบ
โอ้แสบตา
ไม่ใช่ของจบ
เลขอะไรลูก
ไม่ใช่
ใช่มันคือผลที่สอง
0
40แล้วตัวต่อไป
0
ตัวต่อไปได้อะไรลูกลุ้นลุ้น
ป๊าป๊าเหมือนเลข0เลยอะตัวต่อไป
ป๊าป๊ามันเป็นของหนูไม่ใช่ของพี่โอมใช่ไหม
ลุ้นก่อนว่า เจ้าพ่อทองดำจะให้เลขอะไรนะคะวันนี้เรา
แต่มันเป็นของ
เนี่ยเลข 8มันไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ใช่ปะ
นำผลไม้
8มันไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ใช่ปะ
นำผลไม้ขนมหวานน้ำแดงไอติม
ป๊าซื้อ
มาถวาย
มันเป็นคนซื้อเหรอ
เลข0อีกเดียว
เลขอะไรลูกลุ้นลุ้น
เหมือนเลข9อ่ะ เลข9
แต่มันตัวใหญ่เหมือนเลขศูนย์เลย
มันเลข9
แสบตา
เลข0นะ0กับ9หรือไม่ก็3
ก็ลุ้นอยู่เนี่ย
เลข9ป้านก
อุ้ยลังมดแดงแตก
เลข9
พ่อปู่ทองดำให้เลขอะไรเอ่ยตัวสุดท้าย
มัน
ใกล้หายไปแล้วแต่ไม่ใช่
เลข 0กับเลข 9อ่ะเดาไม่ออก
ดูตรงขอบขอบโลกดิ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เลข
เฮ้ยป้าว่าเลขเก้านะ
9 หนูก็ว่าเลข9ก็บอกอยู่ว่าเลข9
ป๊ามันดำ
เท้าใคร
มันดำกว่าเดิมอ่ะ
ใครเอาลง
409 ป่ะเอ้ย เลข9
ก็ลงได้
เอาทำให้น้องเลย
เก้าชัวร์
9ก็บอกแล้วว่า 9
ไม่เก้าก็ศูนย์วะ
กระโดดเอา
9ก็บอกว่าเลข 9
ก็รอมันออกให้หมดสิ
เนี่ย
ถ้าไม่มีต่อขีดมาทางนั้นอะ
จุ๊บอยู่ในเก้า
เลข9เลข9
ฮะ
เลข9
ดึงออกมาดิถ้าเห็นอ่ะ
เลข9ดูเดี๋ยวนี้ก็ชัดแล้วเนี่ยเลข9
ก็รอมันออกมาให้หมด
ขยับเดี๋ยวมันก็ลงเขย่าเขย่าเขย่า
ขยับขยับวันนี้ดิ
หมดแล้ว
ไอ้กระเทยน้อย
เลข9
เลขที่ได้คือ
409
409อุ้ยชอบมากเลยเลขศูนย์มีศูนย์
409
409พ่อปู่ให้แล้ววันเนี้ย
อย่าไปทำลูกเอา
409 409เดี๋ยวเราออกให้หมดก่อน
ขอเล่นรถหน่อยสิ
เออให้หมด
แต่ว่าน่าเป็น9นั่นแหละ
แป๊บนึง
อย่าทำเดี๋ยวมันร่วน
เป็น9กลับหัวก็เป็น604หรือ409 9กับ6มันตัวเดียวกันนะแม่
ไอ้เจ๋งมันจุดธูปชัดดีเว้ยไอ้พลัมจุดธูปได้สองตัวมันไม่ไหม้เลยนะ ถ่ายวิดีโอด้วย
ต้นไม้ไม่ออกน้องอ่านวิดีโอ พอแล้ว409 9กับ6ตัวเดียวกัน
มึงอ่ะโอ้เป็นไรกับไอ้กล่องมาก
เอาทุกคนมาเอาขนมไปถวาย